คุณคือผู้เรียกพลังงานที่มีการสั่นสะเทือน คุณคือสติรับรู้ คุณคือพลังงาน คุณคือการสั่นสะเทือน คุณคือกระแสไฟฟ้า คุณคือพลังงานจากต้นกำเนิด คุณคือผู้สร้าง คุณมีความคิดชั้นนำ คุณคือผู้เรียกและผู้ใช้ประโยชน์ที่เฉพาะเจาะจงที่สุดและกระฉับกระเฉงที่สุดของพลังงานที่สร้างโลกซึ่งมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในจักรวาลที่มีการพัฒนาเสมอและงดงามอยู่ชั่วนิรันดร์นี้ คุณคืออัจฉริยะในการสร้างซึ่งแสดงออกมาในความเป็นจริงชั้นนำที่อิงเวลาและระยะทาง ด้วยจุดประสงค์ที่จะนำพาความคิดออกไปเหนือจุดที่มันเคยอยู่มาก่อน แม้มันอาจจะดูแปลกๆสำหรับคุณในตอนแรก แต่มันจะมีประโยชน์ทีเดียวที่คุณจะเริ่มยอมรับตัวเองในฐานะของตัวตนที่มีการสั่นสะเทือน เพราะคุณอยู่ในจักรวาลที่มีการสั่นสะเทือน และกฎต่างๆที่ควบคุมจักรวาลนี้และกฎต่างๆที่ควบคุมจักรวาลนี้ก็อิงการสั่นสะเทือนทั้งสิ้น เมื่อคุณรู้สึกคุ้นเคยกับกฎแห่งจักรวาลอย่างมีสติรับรู้และเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงได้ตอบสนองในแบบที่เป็นอยู่ ความพิศวงและความสับสนทั้งหลายแหล่ก็จะถูกแทนที่ด้วยความกระจ่างชัดและความเข้าใจ ความแคลงใจและความหวาดกลัวก็จะถูกแทนที่ด้วยความรู้และความมั่นใจ ความไม่มั่นใจก็จะถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจ และความปิติสุขก็จะกลับคืนมาในฐานะของสิ่งที่เป็นพื้นฐานของประสบการณ์ของคุณ เมื่อความปรารถนาและความเชื่อของคุณเข้าคู่กันทางการสั่นสะเทือน ในเมื่อสิ่งต่างๆจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้าหาตัว การสั่นสะเทือนของตัวตนของคุณจึงต้องเข้าคู่กับการสั่นสะเทือนของความปรารถนาของคุณ เพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอย่างเต็มที่ ในเมื่อสิ่งต่างๆจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้าหาตัว การสั่นสะเทือนของตัวตนของคุณจึงต้องเข้าคู่กับการสั่นสะเทือนของความปรารถนาของคุณ เพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอย่างเต็มที่ คุณจะปรารถนาบางสิ่งบางอย่าง โดยเพ่งความสนใจไปยังการไม่มีมันเป็นหลัก และคาดหวังว่าจะได้รับมันมาไม่ได้เป็นอันขาด เพราะว่าความถี่ในการสั่นสะเทือนของการไม่มี และความถี่ในการสั่นสะเทือนของการมีในสิ่งนั้นๆ เป็นคลื่นที่แตกต่างกันมาก พูดอีกอย่างก็คือ ความปรารถนาและความเชื่อของคุณจะต้องเข้ากันได้ทางการสั่นสะเทือน เพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานั่นเอง นี่คือภาพที่กว้างขึ้น คุณมีประสบการณ์ต่างๆที่ทำให้คุณระบุได้ถึงความชอบส่วนตัวของคุณ จากมุมมองอันเฉพาะเจาะจงอย่างดีเลิศ ไม่ว่าจะเป็นโดยที่คุณมีสติรับรู้หรือไม่ก็ตาม ทีนี้ขณะที่มันเกิดขึ้น ต้นกำเนิดที่ได้ยินคุณและรักใคร่เอ็นดูคุณก็จะตอบสนองต่อคำร้องขอ ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีการสั่นสะเทือนของคุณในทันที ไม่ว่าคุณจะสามารถใช้คำพูดบรรยายถึงมันอย่างมีสติรับรู้ได้หรือไม่ก็ตาม ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะร้องขออะไร ไม่ว่าคุณจะขอไปด้วยถ้อยคำหรือจะแค่แสดงออกมาเป็นในๆถึงความปรารถนาของคุณ คำร้องขอของคุณจะเป็นที่ได้ยินและได้รับการขานตอบทุกครั้งไป โดยไม่มีข้อยกเว้น เมื่อคุณขอมันก็จะถูกส่งมาให้เสมอ เมื่อคุณได้เรียนรู้ถึงกฎแห่งการดึงดูดแล้ว และเมื่อคุณตระหนักได้ว่าความคิดของคุณให้ความรู้สึกอย่างไร คุณก็จะไม่มีวันรู้สึกกลัวว่าสิ่งที่คุณไม่ปรารถนาจะกระโดดเข้ามาในประสบการณ์ของคุณอีกเลย คุณจะเข้าใจว่าไม่มีอะไรจะกระโดดเข้ามาในประสบการณ์ของคุณโดยที่คุณไม่ได้เชื้อเชิญ คุณไม่มีวันจะเป็นอิสระจากความหวาดกลัวในประสบการณ์อันไม่พึงปรารถนาได้ ด้วยการพยายามควบคุมพฤติกรรมหรือความปรารถนาของคนอื่น คุณจะเป็นอิสระก็ต่อเมื่อคุณปรับจุดในการดึงดูดทางการสั่นสะเทือนของตัวเองแล้วเท่านั้น ทุกๆความคิด ทุกๆไอเดีย ทุกๆตัวตน ทุกๆอย่างต่างก็มีการสั่นสะเทือนทั้งสิ้น ฉะนั้น เวลาที่คุณเพ่งความสนใจไปยังบางสิ่งบางอย่าง แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ การสั่นสะเทือนของตัวตนของคุณก็จะเริ่มสะท้อนการสั่นสะเทือนของสิ่งที่คุณให้ความสนใจ ยิ่งคุณคิดถึงมันมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งสั่นสะเทือนเหมือนมันมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณสั่นสะเทือนเหมือนมันมากเท่าไหร่ สิ่งที่เหมือนกันก็จะยิ่งถูกดึงดูดเข้าหาคุณมากขึ้นเท่านั้น แนวทางอย่างนั้นของการดึงดูดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณส่งการสั่นสะเทือนที่แผ่ไปออกมา และเมื่อมีการส่งการสั่นสะเทือนที่แผ่ออกไป สิ่งต่างๆที่เข้ากันกับการสั่นสะเทือนนั้น ก็จะถูกดึงดูดเข้าหาคุณด้วยตัวคุณเอง การให้ความสนใจกับความรู้สึกของตัวเอง คุณจึงรู้ได้อย่างง่ายดายว่าคุณกำลังให้ความสนใจกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาหรือไม่ หรือคุณให้การสนใจกับสิ่งที่คุณไม่ปรารถนากันแน่ เวลาที่ความคิดของคุณเข้าคู่กับความปรารถนาของคุณทางการสั่นสะเทือน คุณจะรู้สึกดี ขอบข่ายของอารมณ์ของคุณจะมีตั้งแต่ความอิ่มเอมใจ การคาดหวัง ความกระตือรือร้น ไปจนถึงความยินดีปรีดา แต่ถ้าคุณมัวไปสนใจกับการขาดแคลน หรือการไม่มีสิ่งที่ตัวเองปรารถนา อารมณ์ของคุณก็จะมีตั้งแต่ความหมดอาลัยตายอยาก ความกังวล ความท้อแท้ ความเกรี้ยวกราด ความโกรธเกรี้ยว ความไม่มั่นคง ไปจนถึงสภาพหดหู่ ฉะนั้น เมื่อคุณตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติรับรู้ คุณก็จะรู้ถึงสภาพของตัวเอง ในส่วนที่เป็นการยอมเปิดรับของกระบวนการสร้างอยู่เสมอ แล้วคุณก็จะไม่มีวันเข้าใจผิดได้อีกเลยว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อารมณ์ของคุณนี่แหละ ที่มอบระบบชี้นำที่เยี่ยมยอดให้กับคุณ และถ้าคุณสนใจกับมันหน่อย คุณก็จะสามารถนำทางตัวเองให้ไปยังสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาได้ คุณเคยเห็นระบบนำร่องที่บอกตำแหน่งของทั้งโลกในยานพาหนะสมัยนี้หรือเปล่า เสาอากาศบนหลังคายานพาหนะคุณจะส่งสัญญาณไปยังดาวเทียมบนฟ้า ที่จะระบุถึงตำแหน่งในปัจจุบันของคุณ เมื่อคุณใส่จุดหมายปลายทางที่คุณปรารถนาลงไปในแผงแป้น คอมพิวเตอร์ก็จะนำคำนวณเส้นทาง ระหว่างจุดที่คุณอยู่และจุดที่คุณอยากไป จอมอนิเตอร์จะแจ้งให้คุณทราบถึงระยะทางที่คุณต้องการเดินทาง และแนะนำเส้นทางที่ดีที่สุดที่จะไปถึงจุดนั้น และพอคุณเริ่มเดินทาง ระบบนั้นก็จะบอกโดยคำพูดหรือโดยตัวหนังสือ เส้นทางอันจำเพาะเจาะจงที่จะนำคุณไปสู่จุดหมายใหม่ ระบบนำร่องไม่เคยถามว่าคุณไปไหนมา มันจะไม่ถามว่าทำไมคุณถึงไปอยู่ตรงนั้นนานจัง ภารกิจเพียงอย่างเดียวของมันก็คือ การช่วยให้คุณเดินทางจากจุดที่คุณอยู่ ในตอนนี้ไปยังจุดที่คุณอยากจะไป อารมณ์ของคุณก็มอบระบบนำร่องที่เหมือนเหมือนกันนี้ให้กับคุณ เนื่องจากหน้าที่หลักของมัน ก็คือการช่วยให้คุณเดินทางจากจุดที่คุณอยู่ไปยังที่ไหนก็ตามที่คุณอยากจะไปเช่นกัน มันสำคัญสุดๆเลยล่ะ ที่คุณจะต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน เมื่อดูความเกี่ยวพันกับจุดที่คุณอยากจะไป เพื่อจะได้เคลื่อนเข้าไปใกล้ๆกับจุดที่คุณอยากจะไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเข้าใจทั้งในเรื่องของจุดที่คุณอยู่ และจุดที่คุณอยากจะไปนั้น เป็นสิ่งจำเป็นทีเดียวถ้าคุณคิดจะตัดสินใจอย่างรอบคอบ เรื่องการเดินทางของตัวเอง คุณถูกแวดล้อมด้วยอิทธิพลมากมายในสภาพแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมของคุณ และบ่อยครั้งที่คนอื่นก็ขอร้องหรือยืนยันให้คุณปฏิบัติตัวแผกออกไป เพื่อให้ส่งผลกับประสบการณ์ของพวกเขาในแง่บวก คุณมีกฎหมาย กฎเกณฑ์ และการคาดหวังที่คนอื่นกำหนดให้อยู่ท่วมท้น และดูเหมือนว่าเกือบทุกคนจะมีความเห็นว่าคุณควรจะทำตัวอย่างไรกันทั้งสิ้น แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะยังคงอยู่บนเส้นทาง ระหว่างจุดที่คุณอยู่ในตอนนี้ และจุดที่คุณอยากจะไป ถ้าคุณให้อิทธิพลภายนอกเหล่านั้นมาชี้นำคุณ บ่อยครั้งที่คุณถูกดึงไปทางโน้นทีทางนี้ที ด้วยความพยายามที่จะทำให้คนอื่นพอใจ เพียงเพื่อจะค้นพบว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามอย่างหนักหน่วงเพียงไร คุณก็ไม่อาจเคลื่อนไปในทิศทางที่น่าพึงใจได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นคุณจึงไม่ได้แค่ไม่ได้สร้างความพึงใจให้พวกเขาเท่านั้น แต่คุณยังไม่ได้สร้างความพึงใจให้กับตัวเองด้วย และเนื่องจากคุณถูกดึงไปในหลายทิศทางเหลือเกิน คุณจึงมักจะหลงทางในขณะที่เดินทางไปยังจุดหมายที่คุณอยากจะไป ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะพึงให้ก็คือความสุขของคุณ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะให้กับคนอื่นได้ก็คือความสุขของคุณ เนื่องจากเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะที่เบิกบาน เป็นสุข หรือพึงใจ คุณจะเชื่อมโยงกับสายธารจากพลังงานจากต้นกำเนิดในแง่บวกที่บริสุทธิ์ และเป็นสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่มีการเชื่อมโยงเช่นนี้แล้ว อะไรหรือใครที่คุณให้ความสนใจ ก็จะได้รับประโยชน์จากความสนใจของคุณ ไม่มีใครอื่นที่จะต้องการให้คุณเป็นหรือทำอะไรให้ เพื่อให้พวกเขาบรรลุความสำเร็จ เนื่องจากพวกเขาต่างก็เข้าถึงสายธารแห่งความผาสุกได้เหมือนกันกับคุณ บ่อยครั้งที่คนอื่น ซึ่งไม่เข้าใจว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงสายธารนี้ได้ ก็ระทมทุกข์อยู่กับการที่ตัวเองไม่สามารถยึดเหนี่ยวให้กับตัวเอง อยู่ในสภาวะที่ให้ความรู้สึกดีได้ และขอให้คุณปฏิบัติในแบบที่พวกเขาเชื่อว่าจะทำให้พวกเขารู้สึกดี แต่พวกเขาไม่เพียงแต่จะรั้งคุณไว้ในสภาวะที่ไม่สะดวกสบาย ในขณะที่ก็พยายามทำให้คุณรับผิดชอบต่อความหรรษาของพวกเขาเท่านั้น พวกเขายังรั้งตัวเองไว้ในสภาวะแห่งการจองจำอีกด้วย ความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นทำ แต่ขึ้นอยู่กับความสมดุลทางการสั่นสะเทือนของคุณเองเท่านั้น และความสุขของคนอื่นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเช่นกัน แต่ขึ้นอยู่กับสมดุลทางการสั่นสะเทือนของพวกเขาเพียงอย่างเดียว เนื่องจากความรู้สึกของพวกเขาในชั่วขณะใดๆ เป็นเรื่องของการผสมผสานพลังงานของพวกเขาเอง ความรู้สึกของคุณนั้นเรียบง่าย ชัดเจน และเป็นตัวที่บ่งชี้ได้เสมอถึงความสมดุลทางการสั่นสะเทือน ระหว่างความปรารถนาของคุณกับสิ่งที่คุณส่งออกไปทางการสั่นสะเทือนจากมุมมองของคุณสำหรับสิ่งที่คนคนหนึ่งจะต้องเข้าใจนั้น ไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่จะสำคัญไปกว่าการที่เขาเข้าใจว่าการสั่นสะเทือนที่ตัวเองส่งออกไปนั้น เข้ากับการสั่นสะเทือนของความปรารถนาของพวกเขาได้ขนาดไหน และการเข้าใจว่าความรู้สึกของคุณคือตัวบ่งชี้บอกว่าคุณเปิดให้มีการเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดหรือเปล่า ทุกความรู้สึกดีๆ ทุกสิ่งที่สร้างขึ้นในแง่บวก ความบริบูรณ์ทั้งหลายของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความชัดเจน สุขภาพที่สมบูรณ์ พลังใจ หรือความผาสุก ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นว่าดี ต่างก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณในขณะนี้ และความสัมพันธ์ที่การสั่นสะเทือนของความรู้สึกนั้นมีต่อการสั่นสะเทือนของสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ และต่อสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆทั้งสิ้น